สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ มารีวิวสายการบินบ้านเราบ้างนะคะ ก็คือไทยแอร์เอเชียค่ะ บินจากดอนเมืองไปที่เซี่ยงไฮ้ค่ะทุกคน สนามบินเซี่ยงไฮ้ท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตงเทอร์มินอลสองนะคะ มา คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะจองสายการบินนี้นะคะ คือเรามองหาสายการบินที่มันเป็น direct flight ค่ะทุกคนคือไม่ต้องต่อเครื่อง และราคาไม่ได้แพงมาก เพราะว่าเราไปแบบคือ backpack กับทุกคนไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปเยอะนะคะ ทีนี้ก็เลยเลือกระหว่างสายการบินแอร์เอเชียกับสายการบินของจีนสายการบินหนึ่งค่ะ ซึ่งรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้ ทีนี้ คือเราก็จะตุ้มๆต่อมๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนมารีวิวเยอะมากว่ามีการยกเลิก flight แล้วก็มีเลื่อน flight บ้างนะคะ ไม่รู้ว่าปัจจัยอะไรไม่รู้ เราก็มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าเราจะถูกเลื่อน flight เหมือนคนอื่นๆหรือเปล่า มา เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ทำการเช็คอินค่ะ การเช็คอินต้องไปต่อคิวเช็คอินนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้โหลดกระเป๋าก็ต้องไปต่อคิวเช็คอินค่ะ เพราะว่าเหมือนจะต้องเป็นการสแกนหน้านะคะทุกคน ก็ใช้เวลาเช็คอินไม่นานนะคะ ทุกคน เราใช้เวลาเช็คอินแป๊บเดียวเองค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้โหลดกระเป๋านะคะ กระเป๋าที่เราเอาขึ้นเครื่องก็จะเป็นกระเป๋า แค่ สิบหก นิ้วค่ะ โอเค ไป พอเข้ามาด้านในแล้วก็เราก็มานั่งรอนะคะ ตอนนี้ในสนามบินดอนเมืองก็มีโซนโซนนี้นะคะ คือเราไม่ได้มาสนามบินดอนเมืองนานมากปกติขึ้นแต่ตรงสุวรรณภูมิเพราะว่าใกล้บ้านกว่านะคะ ก็มีโซนให้นั่งเล่นค่ะทุกคน เราก็สามารถมานั่งเล่น คือเข้ามาข้างในก่อนเร็วๆได้เลยนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันค่ะ และในที่สุดค่ะทุกคนสายการบินของไทยแอร์เอเชียที่จะบินไปเซี่ยงไฮ้ของเราก็ไม่ delay ค่ะ เยเราเป็นคนแต้มบุญสูงนะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ ที่นั่งก็ค่อนข้างที่จะสบายนะคะสำหรับเราเราสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบค่ะทุกคนมาเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ที่นั่งก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ นี่คือสูงหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ สำหรับเราคือพอดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ขาก็วางได้สบายค่ะ สายการบินนี้นะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องลำใหญ่ค่ะ ที่นั่งสามสามสามค่ะ อืมก็นั่งสบายนะคะก็กว้างดีสำหรับคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเราพี่ข้างๆนี่เขาจะตัวสูงกว่าเรานะคะ คือเราไม่รู้จักพี่เขาหรอกแต่ว่าบังเอิญว่านั่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วทีเนี้ยเราอ่ะคือเอากระเป๋าไว้ข้างบนไม่ถึงพี่เขาก็เลยช่วยนะคะ คือพี่เขาตัวสูงกว่า ก็เป็นพี่คนไทยนี่แหละค่ะ แล้วเราก็บินในช่วงเวลาค่อนข้างที่จะดึกนะคะ คือเราไปถึงเซี่ยงไฮ้ประมาณ ตีสี่กว่าๆค่ะ ตีสี่กว่าๆบ้านเขานะคะ สายการบินนี้เที่ยวบินนี้ลำนี้ไม่ได้มีจอนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงเวลานั้นคือไม่อยากมีแล้วค่ะ คือนอนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเราบินแบบดึกนะคะ ก็ไปถึงตอนเช้า ซึ่งเราเห็นบางคนนะคะ ถือกระเป๋าแบบ ยี่สิบ นิ้วขึ้นไปก็สามารถขึ้นไปได้นะคะสำหรับ แอร์เอเชีย โอเค ถือว่าตรงเวลาทั้งไปและกลับแต้มบินเราก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ เรื่องของการ delay แล้วก็การยกเลิกเที่ยวบินนี่คือแต้มบุญใครแต้มบุญมันจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าก็รีวิวให้เห็นแล้วนะคะสำหรับ flight ที่บินจากดอนเมืองไปที่ เซี่ยงไฮ้ใน flight นี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน